สวัสดีครับ มาดูลูกปลานิลกินอาหารนะครับ อาหารผง ไบโอต้านะครับ ปลาป่นสำหรับลูกปลานะครับ สร้างภูมิคุ้มกัน ให้กินเรื่อยๆนะครับ ทีละช้อนนะครับ 1 ช้อนข้าวนะครับ ปล่อยไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานซืนนะครับ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ ปล่อยเก็บไว้วัน 8 มิถุนา ปล่อยไว้ 5,600 นะครับ 5,600 ตัวนะครับ อัตราการรอด 95% เลยนะครับ รอดเยอะมากรอบนี้ กินปลาผงสักอาทิตย์หนึ่ง โอเคครับ